สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับหนู Electric Bike Center Thailand นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมีจักรยานไฟฟ้านะครับยี่ห้อ DELWAKI นะครับ ในรุ่นของ DK-10 นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหานะครับ จักรยานที่นะครับ สามารถพกพานะครับ ไปเที่ยวก็ได้นะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าจักรยานตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นที่กำลังฮิตที่สุดเลยนะครับ ในตอนนี้เลยนะครับ ด้วยรูปลักษณ์นะครับที่โฉบเฉี่ยวนะครับ และคล่องตัวนะครับ ใช้เทคโนโลยีไฟฟ้านะครับ ที่ทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ สามารถนะครับเข้าซอยเล็กๆได้เลยนะครับ ด้วยตัวจักรยานนะครับที่ไม่ใหญ่มากนะครับ สำหรับตัวโครงสร้างรถนะครับ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับ ทนทานแน่นอนนะครับ ตัวรถนะครับไม่ใช้น้ำมันนะครับ ก็คือจะใช้ไฟฟ้า 100% จะไม่ก่อมลพิษแน่นอนนะครับ และอีกอย่างนึงนะครับที่พิเศษสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็คือสามารถพับเก็บได้นะครับ ลูกค้าหลายท่านนะครับ ที่กำลังมีปัญหานะครับ ในเรื่องของการเก็บตัวรถนะครับ หรือว่าอยากจะพกพานะครับ ไปเที่ยวนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับตอบโจทย์กับคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านแน่นอนนะครับ สะดวกสบายในการขนย้ายประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้าตัว DK-10 กันนะครับว่า มีความพิเศษยังไงนะครับ เริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับสำหรับตัวโครงสร้างของรถนะครับ จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตได้ว่าตัวรถนะครับตั้งแต่คอรถนะครับ ไปถึงท้ายรถจะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ จะมีพลาสติกแค่บังโคลนหน้าแล้วก็บังโคลนหลังเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีทั้งหมด 3 สีเลยนะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เป็นสีดำแล้วก็เป็นสีแดงนะครับ ทั้งหมด 3 สีนะครับ มาดูตัวแรกเลยนะครับ ส่วนของตัวระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกหลังระบบเบรกหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบดิสเบรกนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับในมือเบรกนะครับ จะมีสวิตช์ตัดการทำงานนะครับ เมื่อคุณลูกค้าเบรกนะครับ ขณะที่ยังบิดอยู่นะครับ ตัวรถจะหยุดการทำงานทันทีนะครับ ตัวนี้ safety ความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ จะเป็นหน้าจอบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอแบบ LCD นะครับ บอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ ว่าคุณลูกค้าใช้งานไปแล้วนะครับ แบตเหลือเท่าไหร่นะครับ มาดูส่วนของฝั่งทางนี้นะครับ จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่มสีส้มตรงนี้นะครับ คือปุ่มเปิดปิดรถนะครับ ถ้าดันไปทางซ้ายนะครับ คือปิดรถนะครับ แล้วก็ถ้าดันทางขวานะครับ ก็ปิดรถเช่นกันนะครับ แต่ถ้าอยู่ตรงกลางนะครับ คือ ตัวรถทำงานได้นะครับ แล้วก็ปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็จะเป็นแตรรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ขยับลงมาข้างล่างนะครับ ตัวคอนะครับ ตัวนี้นะครับ จะสามารถปรับขึ้นสูงต่ำได้นะครับ เพียงแค่ปลดสลักตัวนี้นะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ หรือขึ้นก็ได้นะครับ ตามความสูงของคุณลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับง่ายนะครับ แล้วก็ลงมาอีกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสลักพับคอรถนะครับ จะมีตัว กิ๊บล็อกตัวนี้นะครับ เพื่อกันสลักเด้งออกนะครับหนึ่งตัวดึงสลักออกนะครับ แล้วก็ ดึงสลักออกมานะแล้วก็พับคอรถเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ส่วนการประกอบกลับนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่ดึงสลักกลับมาแล้วก็กดกลับนะครับ แล้วก็ดึงสลักล็อกนะครับ กลับมาที่เดิมนะครับนั่นเองนะครับ ในส่วนของระบบโช้คนะครับ จะมีแค่โช้คคู่หน้านะครับ จะเป็นโช้คแบบสปริงนะครับ เพื่อซับแรงกระแทกด้านหน้านะครับ ต่อมานะครับจะเป็นไฟหน้านะครับ จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ จะสว่างกว่า LED ธรรมดานะครับ จะสว่างกว่าแน่นอนนะครับ ตัวบังโคลนนะครับ จะ เป็นพลาสติกนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นบังโคลนแล้วก็ ในส่วนของตัวล้อนะครับ จะเป็น ล้อเหล็กนะครับ นี่ครับเป็นแม็กเหล็กนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ขนาดล้อนะครับ จะเป็นขนาดล้อ 14 นิ้วนะครับ ก็คือตัวยางนะครับ จะเป็นขนาด 2.125 นะครับ ตัวนี้นะครับจะมียางในนะครับ แล้วก็ยางนอกนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ไม่ชอบยางเล็กนะครับ สามารถเพิ่มเป็นยางใหญ่ก็ได้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบเบรกนะครับ อย่างที่ผมพูดไว้นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นแบบดิสเบรกนะครับ ระยะในการเบรกนะครับ จะดีกว่าดรัมเบรกแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเป็นดรัมเบรกนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณลูกค้ากำเบรกแล้วนะครับ กว่ารถจะหยุดนะครับ ก็เลยไปอีกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นดิสเบรกนะครับ ก็คือถ้าคุณลูกค้าเบรกก็คือจะอยู่เลยนะครับ จะเบรกดีกว่าตัวดรัมแน่นอนนะครับ ไล่ขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเจอน็อต2ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ามีไว้เพื่ออะไรนะครับสำหรับน็อต2ตัวนี้นะครับ มีไว้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่อยากจะขันนะครับ ตัวกระบอกน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ มีไว้สำหรับขันกระบอกน้ำเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัว นี่เลยนะครับ เป็น สลักพับโครงรถนะครับ ตัวนี้พับกลางคันนะครับ เดี๋ยวผมจะพับให้ดูนะครับ ในส่วนของการปั่นนะครับ อย่างที่บอกเลยตัวนี้นะครับ การปั่นนะครับจะเหมือนจักรยานธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ ตัวนี้สามารถปั่นได้นะครับ ปั่นออกกำลังกายได้นะครับ ปั่นได้จริงเลยเหมือนจักรยานเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ปั่นเป็นจักรยานธรรมดาก็ได้นะครับ จะใช้ระบบไฟฟ้าก็ได้อีกเช่นกันนะครับ ส่วนของตัวเบาะนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถปรับขึ้นสูงหรือต่ำได้นะครับ ตามความสูงลูกค้าเลยนะครับ ปรับสูงได้นะครับ ปรับต่ำได้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ ก็ยังมีสปริงให้นะครับ ใต้เบาะนะครับ1คู่เลยนะครับ เพื่อซับแรงกระแทกอีก1ชั้นเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวรถนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง150กิโลเลยนะครับ ถือว่ารับได้เยอะเลยนะครับ ถัดจากตัวเบาะนะครับ ก็คือจะเป็นกล่องของแบตนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแบตขนาด 48 โวลต์นะครับ 6 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีกุญแจเปิดปิดตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดปิดตัวรถ แล้วก็ เปิดปิดที่สวิตช์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังเป็นกุญแจล็อกแบตอีก 1 ชั้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแบตสามารถยกออกไปชาร์จที่บ้านได้เลยนะครับ ส่วนรูการชาร์จนะครับ ก็คือ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นการชาร์จไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวแบตเตอรี่ด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่ที่มีคุณภาพสูงนะครับ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับทำให้มีพลังบิดได้แรงกว่านะครับ แล้วก็เรียกกำลังจากมอเตอร์นะครับ ได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ จะเป็นแบบเซลล์แห้งนะครับ ยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ให้พลังงานสูงคงที่แล้วก็ชาร์จได้เร็วนะครับ ส่วนวิธีการชาร์จนะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปก่อนนะครับ สังเกตว่านะครับ จะมีไฟขึ้นสีเขียวนะครับ แล้วให้เอาตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่ตัวแบตได้เลยนะครับ จะเป็นรูกลมตรงนี้เลยนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้จะขึ้นสีแดงทันทีนะครับ ถ้าขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับ แสดงว่านะครับ ตัวนี้นะครับกำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะทำการชาร์จนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ถ้าเกิดแบตตัวนี้เต็มนะครับ ตัวนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ก็แสดงว่าแบตตัวนี้เต็มแล้วนะครับ ตัวกล่องตัวนี้นะครับ จะตัดไฟทันทีนะครับ ส่วนระยะเวลาในการชาร์จนะครับ ถ้าแบตหมดจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาในการชาร์จจะอยู่ที่ 6-8 ชั่วโมงนะครับ วิธีการใช้งานกุญแจนะครับ การเปิดปิดตัวรถนะครับ หรือว่าการถอดแบตนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ นี่เลย ถ้าบิดไปทางขวานะครับ ก็คือฝั่งทางนี้นะครับ ก็คือเปิดการใช้งานตัวรถนะครับ ตัวรถเปิดการใช้งานนะครับ แล้วก็หมุนกลับก็จะเป็นปิดตัวรถนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากถอดตัวแบตนะครับ สังเกตว่าตัวนี้จะมีเดือยล็อกอยู่นะครับ ไม่สามารถยกแบตออกได้นะครับ ให้กดกุญแจเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแล้วก็บิดไปทางด้านซ้ายนะครับ สังเกต ได้ว่าตัวเดือยนะครับ จะดันเข้าไปนะครับ หลังจากปลดล็อกตัวแบตแล้วนะครับ ก็คือ มาฝั่งทางนี้ครับ ถอดสายแบตออกนะครับ ถอดสายของตัวรถออกนะครับ ออกจากแบตนะครับ นี่ถอดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการปรับเบาะขึ้นนะครับ เพื่อที่จะยกแบตขึ้นนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องออกหมดนะครับ เพียงแค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็สามารถยกแบตออกไปได้เลย นะครับ นี่เลยง่าย ๆนะครับ ในส่วนของตัวเบาะคนซ้อนนะครับ แล้วก็ใต้เบาะของคนซ้อนนะครับ จะเป็นกล่องควบคุมของเขานะครับ หรือกล่อง control นั่นเองนะครับ ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับ ห้ามโดนน้ำเป็นเด็ดขาดเลยนะครับ ในส่วนของตัวล้อหลังนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นมอเตอร์ของเขาเลยนะครับ เป็นขนาด 350 วัตต์เลยนะครับ สามารถขับขึ้นทางชันได้ถึง 15-20 องศาเลยนะครับ ความเร็วของเขาจะอยู่ที่ 25-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ถือว่าเร็วมากนะครับ แล้วก็ไม่ถือว่าช้ามาก ความเร็วที่พอดีนะครับ ระบบเบรกด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันเลยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ตัวดิสเบรกด้านหลังเลย แล้วก็จะมีขาตั้งเดี่ยวด้านหลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ในส่วนท้ายนะครับ ก็ยังมีไฟท้ายให้อีกด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟท้ายอยู่ตรงนี้เลยสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ